เรียนพี่น้องบางพระทุกท่าน ด้วยความมุ่งมั่นจากเหล่าพี่ชายในการสืบสานปณิธานบางพระ บางพระพี่น้องเพื่อนพ้องต้องรักกัน จึงได้เกิดโครงการสามัคคีพี่น้อง ภายใต้การดำเนินงานของโครงการบางพระแลนด์แอนด์เฮาส์ เป็นธุรกรรมทางด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่ดำเนินการภายใต้ศิษย์เก่าบางพระ โดยการนำของคุณบรรพต ฉ่ำแสง รุ่นปมกสิบ หรือมีชื่อในบัญชีไลน์ว่าเกษตรลูกทุ่ง ซึ่งได้ประสบผลสำเร็จในการดำเนินธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ แต่ก็ไม่ทอดทิ้งสายใยผูกพันแห่งบางพระ จึงได้เชื้อเชิญเหล่าศิษย์เก่าบางพระด้วยกัน เพื่อผนึกพันธมิตรเครือข่ายให้มีขนาดที่ใหญ่โตและกว้างขวางขึ้น ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีและมากขึ้นตลอดมา ด้วยวิสัยทัศน์อันยาวไกล จึงได้เปิดโอกาสในการให้ความรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องบางพระเป็นกรณีพิเศษ เพื่อแนะนำและให้ความรู้การดำเนินธุรกรรม จึงได้ประสานกับสมาคมศิษย์เก่าบางพระจัดการสัมมนาตามประสาพี่น้อง ณ ที่ทำการสมาคมศิษย์เก่าบางพระ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ในโอกาสเดียวกัน จึงได้ประสานเรียนเชิญท่านอาจารย์บางพระอาวุโสเข้าร่วมงาน เพื่อใช้โอกาสดังกล่าวให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่จะอำนวยโอกาสให้เหล่าลูกศิษย์ที่ได้ร่วมเดินทางมาครั้งนี้ พบปะเยี่ยมเยือนท่านอาจารย์ไปด้วย นับเป็นพันธกิจสร้างสรรค์ สร้างทั้งมิตรภาพ สายใย เปิดโอกาสเครือข่ายทางธุรกิจ อีกทั้งมีเป้าหมายนำเงินหลังหักค่าใช้จ่ายจากการลงทะเบียน มอบเป็นทุนเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสมาคมศิษย์เก่าบางพระ จึงเป็นโครงการที่น่าเชิดชูยกย่องอันก่อให้เกิดประโยชน์รอบด้าน จึงขอเชิญพี่น้องผู้สนใจในโครงการนี้มาร่วมสัมมนาพบปะตามวันเวลาดังกล่าว อนึ่งทางบางพระแลนด์แอนด์เฮาส์ได้มีข้อความเชื้อเชิญสมาชิกในกลุ่มไลน์ต่างๆ จึงขอเชิญผู้สนใจที่จะเข้าร่วมได้แจ้งชื่อของท่านเพิ่มลงไปในข้อความดังกล่าวด้วย เพื่อจะได้ประมาณการด้านสถานที่รองรับและการบริการให้สอดคล้องกัน จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน หวังว่าคงได้รับความร่วมมือจากพี่น้องบางพระ และขอได้รับความขอบคุณจากโครงการบางพระแลนด์แอนด์เฮาส์ครับผม